สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนง่ายๆ แต่สำคัญมากในการดาวน์โหลดคะแนนของนักศึกษา จากรายวิชาของเรา เพื่อนำไปใช้งานต่อได้อย่างสะดวกสบายค่ะ หนึ่ง. เข้าสู่หน้าแบบทดสอบ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่รายวิชาของอาจารย์ใน My Courses เลยนะคะ จากนั้นเลือกวิชาที่อาจารย์ต้องการดาวน์โหลดคะแนน เลือกหัวข้อแบบทดสอบ หรือ Quiz มองหาหัวข้อ Attempts ความพยายามในการทำแบบทดสอบ อาจารย์จะเห็นจำนวนผู้เข้าทำแบบทดสอบปรากฏอยู่ด้านหลัง คลิกที่ Attempts ได้เลยค่ะ ระบบจะนำอาจารย์เข้าสู่หน้าแสดงผลการสอบทันที สอง. เทคนิคจัดเรียงรายชื่อเพื่อความสะดวก ก่อนที่เราจะกดดาวน์โหลด ขอแอบกระซิบเทคนิคเล็กๆ ที่จะทำให้อาจารย์ทำงานง่ายขึ้นมากค่ะ นั่นก็คือการจัดเรียงลำดับรายชื่อนักศึกษาก่อนดาวน์โหลดนั่นเอง อาจารย์สามารถคลิกที่หัวข้อ username ในตารางรายชื่อนักศึกษา เมื่อคลิกแล้วจะสังเกตเห็นลูกศรชี้ขึ้นหรือลง ลูกศรชี้ขึ้น up เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เช่น A ไป Z ลูกศรชี้ลง เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เช่น Z ไป A การจัดเรียงจะช่วยให้ไฟล์ Excel ของเราเป็นระเบียบตามต้องการค่ะ สาม. กำหนดผลลัพธ์ที่ต้องการดาวน์โหลด มาดูกันที่หัวข้อ What to include in the report สิ่งที่รวมในรายงานค่ะ หนึ่ง. Attempts from ส่วนนี้ระบบจะตั้งค่าไว้ที่ enrolled users who have a quiz attempt ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนและมีความพยายามทำแบบทดสอบอยู่แล้ว เราไม่ต้องแก้ไขค่ะ สอง. Attempts that are ตรงนี้สำคัญมากค่ะ อาจารย์สามารถเลือกสถานะของการทำแบบทดสอบ ที่ต้องการดาวน์โหลดได้หลายข้อ หรือข้อเดียวก็ได้ค่ะ เคล็ดลับ หากอาจารย์ต้องการเฉพาะคะแนนที่เสร็จสิ้นและมีการตรวจแล้ว ให้ทำการคลิกเลือกทุกหัวข้อออก ยกเว้นเพียงหัวข้อเดียวคือ finished เสร็จสิ้น ตรวจคำตอบอัตโนมัติแล้ว หรือหากต้องการดูผลที่ส่งแล้วแต่ยังไม่ตรวจอัตโนมัติ ก็สามารถเลือก submitted ส่งคำตอบแล้ว รอตรวจอัตโนมัติเพิ่มได้ค่ะ สี่. เลือกรูปแบบไฟล์และดาวน์โหลดค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่หัวข้อ Download Table Data as อาจารย์สามารถเลือกได้หลายรูปแบบ เช่น comma separated values .csv หรือ Microsoft Excel .xlsx ในที่นี้เราขอแนะนำให้เลือก Microsoft Excel .xlsx เพราะเป็นไฟล์ที่สะดวกที่สุดในการนำไปเปิด ดูและจัดการต่อได้เลยค่ะ เมื่อเลือกรูปแบบไฟล์เรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มดาวน์โหลด เลือกที่อยู่สำหรับบันทึกไฟล์ กดดาวน์โหลดได้ตามปกติเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์ก็จะได้ไฟล์คะแนนที่พร้อมสำหรับการใช้งานต่ออย่างง่ายดาย ขอให้สนุกกับการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ